เรื่องของการประท้วงที่อิสราเอลเนี่ยได้เล่าไปเมื่อวานนี้ detail ไปพอสมควรแล้วประมาณนึงสรุปสั้นๆกันอีกทีนึงนะครับว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นทำไมเขาถึงประท้วงกันเนี่ยนะครับ สำหรับการประท้วงในครั้งนี้เนี่ยรัฐบาลอิสราเอลเนี่ยนะครับเขาออกแผนอันนึงจากนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูเนี่ยนะครับที่เป็นแผนปฏิรูประบบตุลาการของประเทศนะครับซึ่งไอตัวแผนปฏิรูปฉบับนี้มันจะจำกัดอำนาจสูงสุดของศาลสูงสุดของอิสราเอลนะครับแล้วก็ทำให้รัฐสภาหรือรัฐบาลเนี่ยเข้าไปมีบทบาทไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกว่าใครจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลสูงสุดได้นะครับแล้วก็ให้อำนาจรัฐสภาในการลงมติสามารถที่จะลบล้างคำตัดสินของศาลสูงสุดได้นะครับซึ่ง ก็มันก็เลยทำให้อาจจะเป็น สิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าติดตามน่าเป็นห่วงนิดนึงสำหรับที่อิสราเอลหรือว่าระบบตุลาการของอิสราเอลเนี่ยนะครับบางคนก็มองว่าแผนปฏิรูปฉบับนี้เนี่ยมันน่าเป็นห่วงมันทำให้ ประชาธิปไตยของอิสราเอลเนี่ยมันอาจจะสั่นคลอนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประเด็นที่เขาคุยกันนะครับทำให้สุดท้ายแล้วก็เลยประชาชนก็เลยเกิดการประท้วงเกิดขึ้นนะครับพอการประท้วงเกิดขึ้นปุ๊บ ความรุนแรงมันก็ยิ่งแรงขึ้นไปอีกเพราะว่าเนทันยาฮูเองมีคำสั่งปลดทางด้านของโยอาฟกาแลนนะครับที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมออกจากตำแหน่งแบบกระทันหันด้วยเพราะว่าคุณรัฐมนตรีคนนี้เนี่ยออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยยุติแผนปฏิรูปอันนี้นะครับก็เลยทำให้ความไม่พอใจเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับนอกจากนั้นแล้วประธานาธิบดีเองเนี่ยก็ที่ปกติแล้วจะมีบทบาทในงานอีกด้านหนึ่งไม่ได้มีบทบาททางการเมืองสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็ออกมาพูดถึงเหมือนกันบอกว่าอยากให้ยุติแผนอันนี้หรือให้ชะลอแผนนี้ไปก่อนนะครับซึ่งก็ทำให้แผนฉบับนี้เนี่ยก็ได้รับแรงต่อต้านกันค่อนข้างเยอะอย่างที่ทุกคนทราบว่าในสัปดาห์นี้จะมีกระบวนการขั้นตอนต่อไปนะครับคือร่างกฎหมายปฏิรูปของศาลฉบับนี้เนี่ย ตามกระบวนการของสภาแล้วเนี่ยนะครับต้องได้รับการเห็นชอบจากรัฐสภา3ครั้งก่อนที่จะมีการประกาศบังคับใช้เป็นกฎหมายอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยนะครับทางด้านของเบนจามิน เนทันยาฮูเนี่ยนะครับได้ตัดสินใจชะลอการลงมติไม่ได้ยกเลิกนะครับไม่ได้ยุตินะครับแต่ชะลอการลงมติการพิจารณาร่างกฎหมายปฏิรูปศาลออกไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อให้มีการคิดมีการอภิปรายกันเพิ่มเติมมากขึ้นในสังคมตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้การประชุมนุมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยืดเยื้อแล้วก็รุนแรงมากขึ้นพอสมควรนะครับทีนี้ การเลื่อนออกไปในครั้งนี้ของตัวแผนปฏิรูปศาลที่อิสราเอลเนี่ยนะครับคาดว่านะครับน่าจะเลื่อนไปเป็นช่วงกลางเดือนหน้าคือกลางเดือนเมษายนนะครับซึ่งการลงมติครั้งแรกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปคือครั้งที่2และครั้งที่3นะครับซึ่งก็จะเลื่อนไปประมาณเนี่ยแหละครับประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับไปเป็นช่วงกลางเดือนหน้าแทนนะครับก็มันจะติดในเรื่องของวันหยุดที่เป็นวันหยุดเทศกาลวันหยุดของชาวยิวในช่วงวันที่5ถึง13ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเกิดการลงมติอะไรต่างๆเนี่ยหลังจากนั้นนะครับแต่ การเลื่อนอาจจะไม่เพียงพอที่ทำให้การประท้วงเนี่ยยุติลงนะครับเพราะว่าการเลื่อนหรือการชะลอการลงมติลงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้มันสิ้นสุดนะครับการต่อต้านของประชาชนเองก็ยังคงมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องติดตามดูครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะครับเพราะว่าชาวอิสราเอลเองก็มีบางส่วนครับที่มองว่าตัวแผนปฏิรูปอันนี้เนี่ยจะทำให้ประเทศเนี่ยกลายเป็นเผด็จการนะครับแล้วก็ทำให้ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันพังทลายลงมานะครับก็น่าติดตามครับว่าการประกาศเลื่อนในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้การประชุมเนี่ยมันหยุดยุติชั่วคราวไหมกลุ่มผู้ชุมนุมยังคงมีการออกมาชุมนุมบนถนนหรือเปล่านะครับแล้วจะรุนแรงไปมากกว่านี้ไหมนะครับแล้วที่สำคัญคือการผลักดัน ตัวกฎหมายฉบับนี้เนี่ยไม่ได้สร้างความแตกแยกเพียงแค่ในกลุ่มของประชาชนเท่านั้นแต่ว่าในฝั่งของรัฐบาลเองก็มีหลายคนที่ ไม่เห็นด้วยกับตัวแผนปฏิรูปในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับสำหรับแผนการปฏิรูปในครั้งนี้นะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วมันผ่านจริงๆเนี่ยนะครับ ผ่านมติความเห็นชอบจากรัฐสภาจริงๆเนี่ยนะครับศาลสูงสุดเนี่ย ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันพอสมควรเลยและอาจจะมีบางอย่างที่มันขัดแย้งกับหลักการของรัฐธรรมนูญด้วยเหมือนกันนะครับว่า จริงๆแล้วศาลสูงสุดสามารถที่จะปัดตกตัว ร่างกฎหมายฉบับนี้ได้ไหมนะครับและถ้าปัดตกได้สิ่งที่ตามมาจะเป็นอย่างไรต่อนะครับเพราะฉะนั้นยังมีอีกหลายแง่มากครับมีอีกหลายขยักมากครับสำหรับตัวร่างกฎหมายฉบับนี้ว่าจะสามารถผ่านได้ไหมและยังมีซีนารีโอแบบไหนอีกที่จะสามารถที่จะออกได้นะครับรอติดตามกันครับยังไงเรามาอัปเดตให้ฟังกันแน่นอนครับแต่ตอนนี้เขาชะลอกันไปก่อนครับ